เหตุการณ์ซี ศิวัฒน์ถึงขั้นไม่ให้แต่งงานด้วย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน และเข้าพิธีวิวาห์กันไปแล้วระหว่างซี ศิวัฒน์และเอมี่ กลิ่นประทุม ที่เพิ่งครบรอบแต่งงาน 8 ปี เมื่อเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อย ผ่านทางอินสตาแกรมล่าสุดหนุ่มซีได้มาร่วมรายการสารพัดเพื่อน EP 44 ที่มีช่วงหนึ่งได้เล่าเรื่องสุดพีคที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน เคยเล่นกับเพื่อนจนงานเข้า เกือบไม่ได้แต่งงาน โดยหนุ่มซีเล่าว่าเรื่องนี้คือพีคมาก ไม่เคยเล่ามาก่อนเลย เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แย่มาก เมื่อก่อนยังไม่ได้แต่งงาน แต่ก็อยู่ด้วยกันแล้วแหละ ตอนนั้นจะมีงานอีเวนต์ มีกรุ๊ปไลน์กับเพื่อน คุยเล่นกับเพื่อนผู้ชายเรื่องผู้หญิงอะ มีเรื่องเพื่อนคนหนึ่งชื่อก้อง บอกว่าให้ทำเป็นเนียนๆ ได้แบบว่ามีงานโชว์ตัว และเราก็เปิดห้องเรียกเด็กมาให้ครบทุกคนเลย ก็คุยเล่นกันแบบจองตรงนั้นตรงนี้ คือคุยเล่นกัน สักพักมีไลน์หนึ่งเด้งเข้ามา ที่รัก และลายรูปนั้นเป็นรูปของตัวผมเอง ผมก็เลยพูดว่า คือเรามีโทรศัพท์2เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งไว้เล่นเกม แต่ก็มีไลน์ด้วย เราไม่ได้พกวางไว้ที่บ้าน มันเสียงดังมาก คงรำคาญ จังหวะหยิบออกมาอ่าน และร้อยวันพันปีไม่เคยพูดแบบนี้เลย อยู่ๆวันนั้นพูด คือเราคุยเล่นกันไม่มีอะไรเลย ตอนเด้งมาว่าที่รัก คือทุกคนหายหมด มีบอก ไม่คิดว่าจะร้ายขนาดนี้ ไม่ต้องแต่งงานแล้วผมก็ขอโทษเขา โอ้โห ยังแถมว่า ถ้าเราจริงจัง คงพกไป2เครื่องใช่ไหมล่ะ แล้วพี่มี่เขาก็หายจากบ้านไปวันหนึ่งอยู่กับเพื่อน เรื่องนี้แหละที่เป็นความลับเก็บมาไว้นานหลายสิบปี